พบกับรถ SUV ที่พัฒนาภายใต้แนวคิด ความกระทัดรัดที่มาพร้อมความสะดวกสบาย และความล้ำสมัยที่สะท้อนตัวตน ความภูมิฐานสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ สอง มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยครับ จะพาคุณผู้ชมไปชมรถที่ต้องบอกว่ามาแรงมาก ๆ ในช่วงปีนี้นะครับสำหรับรถ SUV ที่จอดอยู่ข้าง ๆ ผมตรงนี้นะครับ กับ TOYOTA COROLLA Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่หลาย ๆ คนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ และตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ฮอตมาก ๆ นะครับ หลาย ๆ ท่านอยากจะเป็นเจ้าของวันนี้นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ มี หนึ่ง คันครับที่จะนำเสนอและนี่คือ หนึ่ง ใน สาม นะครับของรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ ที่ต้องบอกว่าราคาถูกที่สุดในตลาดครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมชมรอบ ๆ ก่อนนะครับสำหรับหน้าตาของเจ้า Corolla Cross นะครับ ด้านหน้านะครับกระจังสวยมาก ๆ นะครับ เป็นกระจังที่ออกแบบมาสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฟหน้าครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ และต้องบอกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของ Corolla นะครับที่มาในรูปแบบเป็นรูปแบบ SUV นะครับ ให้คุณผู้ชมที่เห็นโฉมมันแล้วเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตฉันจะต้องเป็นเจ้าของ Corolla Cross ให้ได้นะครับสำหรับล้อนะครับเปลี่ยนนะครับนี่ฮะทำให้ล้อใหญ่ขึ้นนะครับกับล้อแม็กนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมีฝาครอบนะครับคันนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ ไปที่กระจกครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ และก็มีไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับให้ด้วยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะวิ่งน้อยครับคุณผู้ชมครับ ที่สำคัญครับความสวยนะครับจากด้านหน้ามาด้านข้างแล้วก็มาช่วงท้ายครับ อันนี้บอกเลยนะครับ ถ้าสังเกตครับ คันนี้ปกติเขาจะมีกล้องถอยแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับติดกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับ มั่นใจในการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองนะครับ หรือว่าจะเดินทางไกลนะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับออกแบบได้สวยงามครับ กับ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเป็นไทยจะพาคุณผู้ชมครับ ไปชมความสวยของห้องเครื่องนะครับ ว่าเจ้าคันนี้นะครับ จะสวยขนาดไหนตามผมมาครับ มาครับคุณผู้ชมครับ รถสวยๆครับอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า คันนี้คือ รถที่อยู่ในตลาดครับ ที่เป็นรถยนต์มือสองนะครับสำหรับ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ในตลาดนะครับที่เป็นรถมือสองมีเพียงแค่ สาม คัน และนี่คือหนึ่งในสามที่สวยที่สุดและต้องบอกว่าราคาถูกที่สุดครับ คันนี้สวยยังไง เดิมทุกอย่างครับ นี่คือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีริ้วรอย นะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ สติ๊กเกอร์รอยสแตมป์จากโรงงานยังอยู่ นะครับ ทุกจุดนะครับ แม้แต่นะครับ แผงกันความร้อนครับ คือใหม่มากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดี แล้วก็ขับน้อยใช้งานน้อยมาก นะครับน็อตไม่มีรอยขยับครับคุณผู้ชม นี่คือ สวยจริงๆนะครับ ไม่มีรอยขยับทุกอย่างครับ ไม่มีรอยขยับเลยนะครับ นี่ฮะทุกอย่างครับ จากโรงงานเดิมๆจากโรงงานครับคุณผู้ชมครับ รถสวยขนาดนี้นะครับ กับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ และนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง สี่ สูบ แถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์ว ขับเคลื่อนล้อหน้าเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ครับ มาเป็นไงฮะ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ ตัดสินใจได้หรือยังครับ ที่จะเป็นเจ้าของ TOYOTA COROLLA Cross คันนี้นะครับ อย่าพึ่ง อย่าเพิ่งตัดสินใจครับ ตอนนี้แต่เบอร์โทรขึ้นแล้วล่ะนะครับ เบอร์โทรขึ้นให้จองก่อนแล้วล่ะนะครับ ด้านล่างเบอร์โทรขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะชมตัวจริงนะครับ หรือว่าอยากจะจองเป็นเจ้าของ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ รีบโทรมานะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นห้องเครื่องแล้วนะฮะสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมพาดูข้างในครับ มา ตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะครับ ด้านในครับ สวยมากนะครับ อ่า ด้านในครับสวยมากนะครับ พวงมาลัยครับ นี่เป็นพวงมาลัย หุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สำหรับ พวงมาลัยแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้งานสะดวก นะสำหรับคุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณสุภาพบุรุษนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆ แล้วนะครับ เรื่องของระบบ Entertain นะครับ นี่จอนะครับ เป็นจอ เก้า นิ้ว นะครับ ให้คุณได้แบบว่า ดูจอสบายๆ เพลินๆ ไปนะครับ แล้วมาที่เกียร์ครับ คือเกียร์แบบนี้นะครับ มันน่ารักมากๆแล้วคือใช้งานง่ายคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าคันนี้วิ่งน้อยนะครับ แล้วที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะฮะ ใครที่ ชมอยู่ตอนนี้นะครับ มา นี่ฮะ พร้อมหรือยัง เดี๋ยวขออนุญาตขยับลงมาอีกนิดหนึ่ง นะครับ เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมครับ วิ่งน้อยจริงๆครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถือว่าน้อยมากๆครับสำหรับ การใช้งานครับ อย่างที่เป็นไทยได้บอกคุณผู้ชมนะครับ ว่ารถคันนี้สวยทั้งภายนอกภายในนะครับ กุญแจนะครับก็เป็นแบบ immobilizer นะครับ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ Toyota นะครับจัดให้สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วมาดูที่จอครับคุณผู้ชมครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ เก้า นิ้ว คือ เอาง่ายๆเวลาที่คุณขับรถไปเนี่ยนะครับ คุณจะ control เองก็ได้ที่พวงมาลัยนะครับ หรือว่าจะให้ คนข้างๆนะครับ control ก็ได้นะครับ เรื่องของระบบปรับอากาศครับ นะฮะต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นช่องแอร์ที่ค่อนข้างที่จะเย็นได้ลงตัวมาก มีทั้ง คอนโซลหน้าแล้วก็เบาะหลังไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของความเย็นนะครับ อันนี้คือ เย็นสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามี ช่องแอร์นะครับอยู่ด้านหลังเบาะคนขับนะครับ ส่วนอย่างที่เป็นไทยบอกนะครับว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยคือติดกล้องมานะครับมีมีกล้องหน้านะครับ ถ้าสังเกตนะครับนี่คือกล้องหน้าครับคุณผู้ชมครับ ปลอดภัยแน่นอนเวลาที่คุณผู้ชมเดินทางใกล้หรือทางไกลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะแล้วก็ เรื่องของ อ่าเนี่ยกล้องถอยครับ เห็นไหมฮะชัดเจนไหมครับ อันนี้ถอยง่ายมากๆนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ถนัดดูกระจกหลังนะครับ แล้วก็กลัวว่าจะจอดเอ่อไม่ชิดนะครับ อันนี้ TOYOTA COROLLA Cross นะครับ ก็จัดให้ในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมานะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ ต้องบอกเลยว่า Corolla Cross คันนี้ครับ คือมองจากข้างนอกหลายๆคนบอกว่ากลัวว่า รถที่เป็น เอส ยู วี นะครับ คือ Corolla เนี่ยนะฮะเป็นรถที่ต้องบอกว่าขนาดเนี่ยนะครับ ห้องโดยสารกว้างพอสมควร แล้วยิ่งเป็น ตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ครับคุณผู้ชมครับ ห้องโดยสารภายในเนี่ยนะฮะ คือหลายๆคลิปนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของความสะดวกในในห้องโดยสาร เพราะว่าผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับ เวลานั่งเนี่ยสะดวกสบายไหมนะครับ เวลานั่งเนี่ยเป็นยังไง เบาะนะครับที่นั่งอยู่นะครับ คือ มันกระชับหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราขับรถทางไกลเนี่ยนะครับ เรานั่งสบายไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเบาะบางคันบางรุ่นเนี่ยนะฮะนั่งไม่สบาย มันจะทำให้เราปวดหลัง แต่ว่าคันนี้นะครับของ Corolla Cross เนี่ยนะฮะเบาะนั่งสบายมาก เบาะทรงสปอร์ตครับ สบายนะครับ แล้วกระชับนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชม ศีรษะครับ สูงมากๆ อันนี้คือฝ่ามือผมนะฮะ นี่คือฝ่ามือเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วง คือเอ่อคุณผู้ชมที่มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยฮะนั่งได้สบายๆครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวาง เอนสบายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับว่านั่งสบายขนาดไหนนะครับ มา ด้านหลังครับ สบายๆเลยนะครับ นี่คือโหนั่งสบายมากนะครับ ขานี่เหลือๆครับคุณผู้ชม อันนี้นั่งสบายนะ เบาะนะครับ ปรับถอยได้อีกนิดนึงนะครับ แล้วด้านหลังครับ คือใครที่ชอบบรรทุกนะฮะชอบขนของนะครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่แบบว่ามีของใช้ส่วนตัวเยอะๆนะครับ หรือว่าคุณสุภาพบุรุษที่อาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ สามารถบรรทุกได้เยอะมากไปดูกันนะครับ อุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยนะฮะผมชอบมากเลย คือ ดูสิ กว้างมากนะครับ แล้วนี่สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ ใครที่แบบว่าอ่ะอาจจะใส่ของได้นะครับ ก็แบ่ง part กันได้เลยนะครับ เป็นเป็นในส่วนของห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับการออกแบบสวยงามอยู่แล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านบอกว่าเมื่อไหร่จะบอกราคานะครับ อุปกรณ์นะครับ เรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ นี่นะครับ จัดให้นะครับครบครัน เครื่องมือต่างๆ จัดให้ครบครันนะครับ แม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับ มีครบและคันนี้นะฮะอย่างที่บอกไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคุณผู้ชมครับ เอาละมาถึงช่วงนาทีนี้แล้วหลาย ๆ ท่านบอกว่า ตอนไหนจะบอกราคา ราคารถใหม่ครับอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์อย่างที่เป็นไทยได้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ชมก่อน ได้ฟังก่อนหน้านี้ว่า นี่คือรถที่สวยที่สุดและราคาถูกที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองครับ ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับจำหน่าย TOYOTA COROLLA CROSS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ ครับจำหน่ายในราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้รถที่เป็นเหมือนรถป้ายแดงนะครับ นี่คือรถใหม่ออกห้างป้ายแดง สภาพป้ายแดงครับคุณผู้ชมครับ ราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นที่ราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้ครับ รีบโทรมาครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ โทรด่วนๆครับ พนักงานขายเราพร้อมบริการท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และอย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการรับชมกับรถสวยๆ ที่ช่องของรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้เป็นไทยและก็ทีมงานลาไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นคันไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันได้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ